หนึ่งรถยนต์เปิดตัวใหม่ปีนี้นะครับสำหรับแบรนด์จากฝั่งยุโรปกันบ้างมินินอกจากตัวนี้นะ จริงๆมี Aceman กับ SE ที่เปิดตัวใหม่ แต่ว่าเด่นเหลือเกินตัวนี้ก็เลยอยากจะมาถ่ายให้ดูกันครับ ก็เป็น All Electric MINI Aceman JCW ครับ John Cooper Works ใครเล่นมินิก็รู้จักกันอยู่แล้วแหละ JCW คันนี้พิเศษตรงที่ชุดแต่งภายนอกภายในเป็น JCW ทั้งคัน ได้ล้อลายพิเศษด้วยขอบ 19 ซึ่งตัวอื่นจะได้แค่ 18 นิ้ว ที่สำคัญไฟฟ้าล้วน แบต 50.2 กิโลวัตต์ นี่ วิ่ง 387 กิโลเมตรต่อชาร์จ ขออนุญาตเปิดโพยนิดนึง ส่วนพละกำลังนะครับ 258 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตร นี่ ชุดแต่งเนี่ยได้ทั้งภายนอกภายในเลยนะสำหรับ John Cooper Works Aceman JCW All Electric ไฟฟ้าล้วน โลโก้ก็จะถูกปรับให้เป็นสีดำ ชุดแต่งก็จะเป็นสีดำ คันนี้เป็นสีเขียว ไฟท้าย LED เต็มระบบดีไซน์ก็คุ้นเคยอยู่แล้วกับทางด้านของมินิหลังคาเนี่ยสีแดงเด่นๆ มี rack หลังคาจริงๆ คันนี้เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกของ Mini Cooper ที่ทำเป็นรถยนต์ไฟฟ้า crossover ทรง SUV ไปดูภายในกัน ภายในสไตล์ Mini Cooper เข้ามาจะเจอจอกลางสุดคลาสสิกเลย ดีไซน์นี้ใครเล่นมินิสักช่วงปี 2006-2007 ก็จะรู้ว่ามันจะเป็นดีไซน์ประมาณนี้แหละ จอกลางแต่อันนี้ปรับเป็นจอ touch screen แล้ว รองรับ Apple CarPlay แน่นอน ภายในดีไซน์มินิเรียบๆ คอนโซลมี Head Up Display คอนโซลนี่จะเป็น feel แบบผ้าผ้าสักๆ แล้วก็มีแถบเหมือนสายเข็มขัดหนังสีดำ เดินด้ายแดงเพิ่มความสปอร์ต เขาบอกว่าทีเด็ดตัวเนี้ย มันอยู่ที่นี่ ตุ่มแดงๆ ตรงพวงมาลัยเฮ้ยผมชี้ให้ดูเห็นไหม เขาบอกมันเป็น e-boost กดเนี่ย เพิ่มแรงม้าอีก 27 ตัวภายใน 10 วิ ปุ่มนี้นะ e-boost ที่มีมาในตัวนี้ หลังคาเป็น panoramic glass roof เต็มบานถึงด้านหลัง ถามว่าภายในนั่งแล้วเป็นยังไง ผมว่ากระชับ เพราะว่าได้เบาะ bucket seat ด้วย เบาะก็จะเป็นหนังผสมผ้าเดินด้ายแดงเพิ่มความสปอร์ต มีโลโก้ตรงกลางนะครับ นี่ สวยไหม ผมว่าสวยนะเด่นสุดในบูธเลย ผมว่าเดินทะลุเข้ามานี่เจอคันนี้สวยเลย เดี๋ยวไปสรุปกันข้างนอก จริงคันนี้ไม่ใช่ Limited Edition เนาะสามารถสั่งได้เรื่อยๆนะครับ เป็น MINI JCW Aceman All Electric ราคา 2,399,000 บาท สนใจมาดูรถตัวจริง สอบถามได้เพิ่มเติมที่บูธ Mini Cooper นะครับ ข้าง BMW Motor Expo ครับผม